ทุกคนครับ ตอนนี้เราพร้อมลุยกันแล้วนะ ก็ลงไปซื้อฟุตบอลกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มซ้อมเย็นนี้เลยนะถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับผม อ่ะ ไปพร้อมกันปะวะสองแสบ
พร้อม
ไป
อันนี้คืออะไรวะ
พร้อมลุยกัน
นี่คืออะไร เฮ้ย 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 ยังดีอะ เฮ้ย
เอาไหมเอาเรื่องไหม
เอาเรื่อง
ระวังโทรศัพท์กูปลิวนะ
โอ้ ไม่ปิวหรอก โอ้ยแดดโคตรร้อนเลย ไม่มาด้วย
หาเลย
โอ้ยทำไมหลังคาร้อนจังวะ
หลังคาร้อนหรือตากแดดอะ ไปลงมาดีกว่าแล้ว
เฮ้ย โคตรร้อนเลย เอ้ยเปิดไปเป็นมีโคตรสวยเลย
เหรอ
ใช่ ปิดเปล่า
ปิดไปเลย
ยังสวย
ไปลำปิดกล้องเลยเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่ๆดูกันใหม่
ได้
เอาหลับแล้วเหรอวะล่ำ
ยัง
เมารถหรือเปล่า
นิดหน่อย
เมารถกันเหรอ
ใช่
โอ้โห เอ้ยล่ำเว้ยถึงแล้วเว้ยลงได้แล้ว ล่ำไอ้ต้นถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกิน
ไหนวะ
KFC กันดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปกิน KFC กัน มึงหิวยังวะมึงหิวอีกไหม
กูหิวง่วงนอนนะดิ
<laughs> ง่วงนอนเหรอ ไปลงไปข้างล่างกันดีกว่า
กางเกงกูเลอะ
ไม่เป็นไรเลอะไม่เป็นไร โอ้โห สภาพเพิ่งออกกันมาจากป่านะครับทุกคน ทางนี้
เฮ้ยไปยังไงวะ
เป็นยังไง นี่มาแล้ว น้ำแก้วเดียวนั้นกินกัน3คนเรา มาจัดเลยล่ำกินกันเลย
คืออะไรวะ
โอ้โห เฮ้ยลืมกดน้ำจิ้มมานี่หว่า
คืออะไรวะกินได้ไหม
กินได้กินได้ จัดเลยล่ำ เป็นไง อร่อยนะ ต้นอ่ะ ได้ไหม อร่อยนะ โอ้ อืม มาหมูครับทุกคน KFC นี่เป็นอะไรที่อร่อยมาก เดี๋ยวไปครับทุกคนตอนนี้กินอะไรกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยัง ร้านขายอุปกรณ์กีฬานะครับซื้อชุดกีฬาแล้วก็ฟุตบอล นะครับผมไป ตอนนี้มาถึงร้านรองเท้าแล้วนะ
ไหนว่ารองเท้าฟุตซอล
เนี่ยรองเท้าสตั๊ดนี่หรอตอน
ไม่มี
อ่ะล่ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กูอยากได้ว่ะ
อยากได้เหรอตอน
ใช่ แบบนี้
แบบใส่เตะบอลแบบไหนน่าจะดี
แบบนี้
แบบนั้นน่ะเหรอ
ฟุตซอล
ไอ้ลูกบอลอยู่ไหนวะ
บอลอยู่นู่นอ่ะ
ไปดูลูกบอล โอ้โหลูกบอลเต็มเลย แบบนี้น่าจะดีกว่านะล่ำนะ เตะแล้วมันนุ่มนะมันไม่อันนี้
ดูรองเท้าดิ
ถุงเท้า อันนี้อะไรเนี่ย เอาสีไหนดี
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
สีเขียวน่าจะดีกว่า
เนี่ยนะ
ใช่
โอเค อ่ะล่ำอ่ะ นี่ลูกหนึ่ง แล้วก็ นี่วะ อันนี้มันเตะแล้วมันเจ็บเท้าแล้วเนี่ย
พอแล้วแค่ลูกเดียว
ลูกเดียวพอใช่ไหม
ใช่
ใช้ให้หมดก่อน ไปแล้วกางเกงกีฬาไปคนละตัวไป
อยู่ไหน
ไปดูดิ ล่ำ มึงไงต้นเลือกคนละตัวกางเกงกีฬา
กูอยากได้ที่มันมีกระเป๋าข้างในอ่ะ
กระเป๋าข้างใน
ใช่
เนี่ยสีนี้ก็สวยนะเนี่ยเอาเหมือนกันเลยนะคนละตัวนะ
เอาไหม
เอาตัวไหนเลือกเอา
ว้าวนี่
ไหนอ่ะ ล่ำมึงเอาตัวไหน โอเคมีกางเกงแล้วก็มีฟุตบอลแล้วก็
น่าจะเอานะ
มีใครเอาอันนั้นไหม <laughs> เอาไหมต้น
ไม่เอา
ไม่เอานะแต่ดูใหญ่เลยนะต้นนะ
ดู
ลำสนับแข้งเอาไหม
มันใหญ่เกินอ่ะ
มันใหญ่เกินเหรอมันของสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหม
ทำข้าวดีมีอันเล็กป่ะ
นี่มันใหญ่เกินเหรอ
ใช่
แล้วถุงเท้าอ่ะ
ถุงเท้า ดูดิมือ
ถุงมือผู้รักษาประตู ถุงเท้าคนละคู่ปะ ถุงเท้าใส่ฟุตบอลอ่ะ
น่าจะอยู่ฝั่งนี้
นี่ปะของไซส์เล็กๆนะ
กันเรื่อง เอาอันนี้แหละ
เอาคนละอันแล้วเอาถุงเท้าคนละคู่ ไม่เอาเหรอไม่ชอบใส่ โอเค ไป ได้แล้วครับทุกคน นะ แล้วก็
โอ้ยร้อนเลย
เอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวตังออกเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะตังออกเดี๋ยวซื้อรองเท้าให้ ได้ของมาแล้วครับทุกคนนะเดี๋ยวเรา เดินทางกลับบ้านกันแล้วตอนนี้ นะก็มี ฟุตซอลมีสนับแข้งถุงเท้านะครับผมแล้วก็
กางเกง
ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเริ่มซ้อมกันละเดี๋ยวจะ เริ่ม รวบรวมสมัครพรรคพวกกันนะครับผมหาคนมา เข้าทีมเยอะๆให้เป็นทีมให้ได้นะครับผม นะเดี๋ยวทีมเราเดี๋ยวจะต้องมีสักครั้งหนึ่งแน่ที่ทีมเราจะต้องไปประชันกับทีมพี่แฟรงค์นะพี่แฟรงค์เขาก็มีทีมของเขานะ
ทีมเด็กเหรอ
ใช่ทีมเด็กของเขาเขาก็มีนะผมก็จะตั้งทีมของผมเผื่อวันหนึ่งนะทีมของผมกับทีมของพี่แฟรงค์ได้มาเจอกันก็เป็นไปได้เพราะว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้กันนะครับไปเดินทางกลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ถ่ายบรรยากาศการซ้อมให้ดูนะครับ รองเท้ายังไม่ได้ซื้อให้เลย นะก็ มีรองเท้าเรื่องวะเรายังไม่มีใช่ไหม
ยัง
ตังค์หมดแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตังค์ออกค่อยว่ากันใหม่นะ
เล่นตีนเปล่าไปก่อน
เล่นตีนเปล่าไปก่อนเดี๋ยวตังค์ออกค่อยว่ากันใหม่โอเคไป ตอนนี้พวกเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วครับทุกคนครับ นะเกิดเรื่องใหญ่ก็คือแมวของผม ท้องเขาเป็นรูเวอะนะโดนหนอนชอนเป็นรูเบลเลอร์
เป็นนุ่นเปล่า
นี่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ได้
อันนี้ผมได้ไปซื้อยามาละ เดี๋ยวจะเอายาเนี่ยใส่เข้าไป มันจะใช้ยังไงวะเนี่ย อ๋อเทเข้าไปเลยแหละ เมตตาหลบไป อ้าวแมวหาย
ไปเลยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวหายได้ไงใครมาเปิดแมวออกไป
ไม่รู้มันออกไปเองหรือเปล่าเอาก้อนหินทับไปแล้วนะเมื่อกี้อะตอนนั้นอะ
เปิดมา
แล้ว
เอาอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย ใส่เข้าไป ปิดเข้าไปเอ๊ะแล้วมาดูใกล้ๆ ทาเข้าไปให้ทั่ว เอ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะป๊าช่วย
มันโดนกัดเหรอ
ไม่รู้โดนอะไรอ่ะมานี่นะ เดี๋ยวป๊าช่วยแป๊บนึง ล่ำถ่ายใกล้ๆมันชัดไหม
ไม่ค่อยชัด ชัดแล้ว
ดูดิดูดิเห็นป่ะ นี่นี่นี่ มาป๊าช่วยนะ ดูดิพี่ท้องเป็นรูเวอะเลยอ่ะ นะน่าสงสารมากเออ
อย่าไปใกล้มันมีลูกเปล่า
ไม่มีไม่มี โอเคพอแล้วแหละนะก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนสาเหตุเป็นอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าน่าสงสารมากแบบนี้นะครับ
หมาตัวอ่อนมาอะไร
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้ นะฝนตกก็ไม่หวั่นนะพี่นะพา สองแสบมาซ้อมบอลแล้วนะครับผมนี่ นะชื่อทีมผีป่าอะแคดมี่นะครับ ก็รอติดตามดูว่าเราจะไปกันได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวจะ รวบรวม ให้ครบนะครับผม เป็นไรบอกว่าล่ำ เอ้ยล่ำเป็นไรวะ
มันชนประตู
มันชนประตูเหรอ พักก่อนพักก่อนพักก่อน จุกเลยใช่ไหม พักก่อนพักก่อน ระวังระวังหน่อย ไอ้ตรงนี้มันมีน้ำขังอะถ้าจะเล่นเอานี้ย้ายไปที่อื่นเลย พักก่อนล่ำพักก่อน
มึงเล่นก่อนเลย
โอ้ พร้อมตรงยัง มามึงมาเล่นกับกู
ใครแพ้เจอกูเอ้ยใครชนะเจอกู
เดี๋ยววันนี้เอาสนุกสนุกไปก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวค่อยเล่นให้มันเป็นระบบ ให้มันเป็นหลักเป็นการนะครับผม
เก่งๆกูรู้ตัว
ดูบรรยากาศที่นี่นะติดกับถนนนะครับผม ดู รอบๆก็จะมีภูเขาต้นไม้สี่ทิศนะครับ ไอ้ต้นฟอร์มไอ้ล่ำฟอร์มพอได้ไหมพี่ ฮะพอปั้นได้ไหมฟอร์มมัน พี่ช่วยดูหน่อย นะ ถ้ามันเก่งแล้วใครอยากจะได้ตัวไป เตะก็ติดต่อมาได้ครับ นก โอ้โห โอ้โห ต้นตากูแล้วต้น ตากูแล้ว มึงแพ้แล้ว
มาเดี๋ยวกูถือกล้องให้ ไปเลยเออ มึงโดนแล้ว มันเล่นอ่ะ <laughs> เล่นเปล่า อุ้ยจะล้ม เฮ้ย บรรยากาศก็ดีเลยว่ะ เฮ้ย เกือบโดนละมึงไอ้กอลัม โดนแน่ไอ้กอลัม อ้าย เรียบร้อยไอ้กอลัม
ตอนนี้ไอ้ต้นเจอกับไอ้ซอน ล็อกซ้ายล็อกขวา ยิงไหม ยิงไหมไม่ยิง เลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ยิงหรอกยิงไม่เข้าโอ้ยเข้าได้ไงวะ มึงเจอกู เอา มึงไม่รอดหรอก
เอาละ ผมชอบเล่นบอลมากเลยสองคนนี้ ชอบกีฬาฟุตบอล โอ้ยเกือบเข้าแล้ว
มันยิงกูไม่เข้าหรอก
ผีป่าอะแคดมี่ โอ้ เข้ายัง ได้เหงื่อเลยครับทุกคนตอนนี้เล่น ฟุตบอลกันเสร็จแล้วนะครับผมออกกำลังกายพี่ผมไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายปีแล้วเพิ่งจะกลับมาออกนะครับผม นี่เนาะ
แขนกูเคล็ด
ต้นแขนเคล็ดเลยเหรอ
ใช่
ก็วิ่งล้มเมื่อกี้นะครับ ไอ้ล่ำมาเป็นไงบ้างวะ
สนุก
ไอ้ล่ำนี้ฝีมือดีนะถือว่าเก่งเลยนะครับผม โอเคพี่เดี๋ยวคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าป่าไปทำภารกิจที่ไหนกันฝากติดตามชมกันด้วยนะครับทุกคน
ขุดบ้านเผาดินเผา
ขุดบ้านใต้ดินเหรอ
ใช่
ฝนตกแบบนี้มันจะไหวเหรอ
มันนุ่มกว่าไง
เดี๋ยวดูอีกที่หนึ่งครับทุกคน นะคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้พี่ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะพี่นะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ